ฮ่า เครียดจัง
เป็นอะไรน้องชาย
จะจบม หก แล้วแต่ยังไม่รู้จะเรียนต่อที่ไหนดี
แล้วน้องชอบทำอะไรล่ะ
ก็ชอบ ถ่ายภาพ ทำวิดีโอ ท่องเที่ยว ดูหนัง รีวิว ตัดต่อ กราฟิก ชอบพูด ชอบโชว์ศักยภาพ แต่ยังไม่เก่งสักอย่างเลยครับพี่ ฮ่า
ไม่ต้องกังวลจ้ะที่นี่เลย หลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ของเรามีสอนเกี่ยวกับการสื่อสารทุกรูปแบบ และยังมีกิจกรรมมากมาย เพื่อให้ได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ พร้อมห้องปฏิบัติการและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เตรียมพร้อมสำหรับน้องๆในยุคดิจิทัลแบบนี้ด้วยนะ
หู น่าสนใจมากเลยครับพี่
ถ้าน้องสนใจสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Smart URU หรือเพจหลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้เลยนะ
งั้นผมขอตัวรีบไปสมัครก่อนนะครับ